งครับไปแล้ว306ครับ207กำลังจะมาดันตูดให้ครับ จมมิดครึ่งล้อแล้วครับ320ครับ อันนี้ก็อีซูครับ320 FXZ มิดไปครึ่งล้อแล้วครับจะขึ้นหรือเปล่าครับเรามาดูกันครับมาลุ้นกันครับ กับพี่ธานทีมขันครับโชเฟอร์ของเราครับ วันพรุ่งนี้วันนี้จะไปเอาชุดยูนิฟอร์มให้นะครับ
นี่ยูนิฟอร์ม
ทั้งเสื้อทั้งกางเกงครับ
ชุดยูนิฟอร์มเนี่ย เสียน้ำมันเคียง แจ๊คเพื่อเจอตัวปีมาแจ๊ค
เอาละครับ320จะดันตูด306ครับ306เอียงครับ รถตัดน้อยซุมเลออนครับ AC 60B ครับจอดนิ่ง ดันไม่ได้ครับดินน่วมครับ ดินมันเปียกเนี่ย ไปแล้วครับโชคสิริกัญญาไล่ทวีทรัพย์ครับ เจออ้อยดีอ้อยยาวแถวยาวครับ แต่10 ล้อเกือบเต็มจะเต็มแล้ว จมมิดเลยครับ ติดกระโปรงล้อหลังเลยครับ เดี๋ยวคิดวิธีก่อนครับเอาไงครับ รถตัดไปได้ครับรถตัดน้ำหนักประมาณ8 ตันครับ ซูมไลออน AC 60B ครับ210แรงครับ ตัดได้ทุกสถานการณ์ ถ้ารถตัดไม่ติดลมด้วยนะครับ มิดกระโปรงเลยครับ